สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเบนเบนค่ะ วันนี้จะพาไปดูดวงรายเดือนของชาวราศีเมษ ดูดวงรายเดือน วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ราศีเมษ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยค่ะ การงาน คุณเริ่มเบื่อหน่ายกับงานหรือสถานการณ์ที่เจออยู่หลายๆอย่าง มันเริ่มหนักไปหมดนะคะ โดยที่คุณเองก็รู้สึกเหมือนต้องอดทนกับมันมากจนเกินไป และคุณจะมีเรื่องใหญ่ๆมาให้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน โดยเฉพาะเรื่องควรไปต่อหรือหยุดแค่นี้ในเรื่องของงานดีนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ใช้สติในการทำงานนะคะ ต่อไปมาดูด้านการเงินค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้ใช้เงินก้อนหรือต้องการไปกู้เงินเพื่อมาใช้จ่ายบิลที่ค้างไว้นะคะ หากต้องการไปพูดคุยกับธนาคารเพื่อลดดอกเบี้ย อาจไม่เป็นผลสักเท่าไหร่นะคะ คุณต้องฝ่าฟันเรื่องเงินมากกว่าที่ผ่านมา เพราะรายจ่ายมันเยอะมากเกินไปนะคะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองนะคะ ต่อไปมาดูด้านความรักค่ะสำหรับคนโสด อาจมีคนที่คุณไม่ได้เข้ามา แต่ถ้าหากคุณลองเปิดใจดูสักนิด เขาจะเป็นคนที่คุณรอคอย ส่วนคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับการเงินทำให้คู่ของคุณมีความอึดอัดเข้ามา แต่หากช่วยกันแก้ปัญหากันดีๆนะคะ ก็จะสามารถกลับมาสานสัมพันธ์กันได้นะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูด้านสุขภาพค่ะ ระวังโรคจากพันธุกรรมหรือของมีคมบาดนะคะ ค่ะ ในส่วนของชาวราศีเมษนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ สวัสดีค่ะ